ครับผมหวัดดีครับหวัดดีครับพี่น้อง FC สู่ขุสุคนนะครับผม มื้อนี้ตอนเช้าๆมาตามกัน นะครับ มาตามลาวพัฒนากันเด้อพี่น้องลาวพัฒนากัน นะครับ ลาวพัฒนาของวันนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ของวันจันทร์เด้อพี่น้องวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่ 28 สิงหาคม 2566 กันเด้อ อ่ะนะครับ มึกกะสิเบิดพอดีแล้วพี่น้อง FC มึกกะสิเบิดแล้วนะครับ เบิดก็เติมตัวแอดนะครับ เอาเติมอยู่ครับพี่น้อง FC <laughs> อ่ะเบิ่งกันไปนะครับ กับลาวพัฒนากันนะครับ ลาวพัฒนากันนะครับ ของเซียนนาดี พี่น้อง FC ที่นี่เซียนนาดีนะครับ เซียนนา ดีนะครับ จวดนะครับพี่น้อง FC เอาก่อนที่ FC ที่จะไปเบิ่งกันนะครับ ไปเบิ่ง ผลออกหวยลาวกันนะครับ นะครับ ผลออกหวยลาวเลข6ตัวนะครับ พี่น้อง งวดที่ผ่านมากันนะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา เลข6ตัว055803 055803เด้อพี่น้องเด้อ นะครับ055803นะครับ เลข3ตัวกับ803เลข2ตัวล่างกับ58กันนะครับ58กันเด้อ นะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง FC เอามาเบิ่งตัวอย่างหลักฐานของเซียนนาดี นะครับงวดที่แล้วเซียนนาดีให้มาตัวใดกันนะครับ งวดที่แล้ว เซียนนาดีให้วิ่ง บนล่าง1กับ6นะครับหลุดไปนะครับพี่น้อง1กับ6หลุดไป นะครับ1กับ6ไม่มีนะครับหลุดไป จับคู่ นะครับ ข้างบนออก803นะครับไม่มีนะครับ สรุปแล้วนะครับพี่น้อง FC ของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมา บ่เข่านะครับหลุดไปนะครับ หลุดไป ทีนี้มาเบิ่งกันนะครับ มาเบิ่งกันงวดนี้ เซียนนาดีให้มาตัวใดกัน นะครับ เซียนนาดีให้วิ่งรูดบนล่าง วิ่ง บนล่าง นะครับวิ่งรูดบนล่าง8กับ1นะครับ8กับ1นะครับ8กับ1เด่นที่8นะครับเด่นที่8เด่นที่8นะครับเด่นที่8เด้อ นะครับ ทั้งหมดจะมี6คู่7กับตัวกันนะครับมีตัวกันนะครับพี่น้อง FC มาเบิ่งกันจับคู่ตัวใดกันนะครับ เซียนนาดีจับคู่81นะครับ81 68 08นะครับ81 68 08นะครับ ถ้ามา1กับ1 3นะครับ1 3 1 6นะครับ1 3 1 6แล้วก็38นะครับผม38 81 68 08 13 16 38นะครับเน้นที่ เซียนนาดีเน้นที่ วงกลมให้เราพี่น้องพี่81กับ13นะครับเซียนนาดีเน้นให้ นะครับ เอามีตัวกันพร้อมพี่น้องมีตัวกันเซียนนาดีกันไว้นะครับ ระวังตัวกันว่าสั่นนะครับเนาะ เซียนนาดีกัน 09นะครับพี่น้องกัน09ตัวเดียวนะครับ งวดนี้นะครับ กัน09เอาพี่น้อง FC มาเบิ่งควบคู่กัน นะครับ มาดูควบคู่กัน กับงวดที่ผ่านมานะครับ เซียนนาดีนะครับ อันนี้คือของเก่ากับของใหม่นะครับ อันนี้ของเก่า อันนี้ของใหม่ นะครับพี่น้อง FC เปรียบเทียบใส่กันเอาพี่น้อง FC นะครับ นะครับ ของเก่าบ่เข้านะครับวิ่งกับบ่เข้า ของใหม่มาที่28ให้วิ่ง8กับ1นะครับ ก็มี81 68 08 13 16 38กัน03กัน09นะครับกัน09พี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ตั้งตรงๆเลยพี่น้องก็จะว่าบ่ตรงเด้อบัดนี้ นะครับตรงปานนี้เนาะพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอกันเอาไว้วันจันทร์ ที่28 2566กัน ลาวพัฒนาเซียนนาดีให้วิ่งรูดบน ล่าง8กับ1เด่นที่8นะครับ เด่นที่8เน้นที่81นะครับ กับ13นะครับพี่น้อง FC เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอกันเอาไว้ชอบค่อยเอาบ่ชอบก็ผ่าน นะครับ เป็นแนวทางกันเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ เป็นแนวทางกันเท่านั้นนะครับ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ขอพี่น้อง FC โชคๆมันๆรวยๆเฮงๆกัน กับลาวพัฒนากันนะครับ เอาเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้เด้อพี่น้องเด้อขันใจที่เขามาใหม่ FC ท่านที่เขามาใหม่กด ติดตามกันไว้นะครับ ครับ อย่าลืมกดนิ้วโป้ขึ้นเด้อพี่น้องอย่ากดนิ้วโป้ลง <laughs> นะครับ ขอให้โชคมันกันนะครับกับลาวพัฒนาเซียนนาดีกันครับ